วันนี้เป็นวันที่อากาศดี ที่นี่คือเมืองของพวกเรา เมืองอายากะ ทุกคนกำลังสนุกสนานอยู่กับวันหยุดสุดสัปดาห์ของพวกเขา แต่สำหรับพวกผมไม่ใช่อารมณ์นั้นสักนิด
ไงดีพี่คัตสึ
สู้มันไม่ได้เลย
สวยแล้วสิ
ผมชื่อมินาโตะคัตสึมิ พูดแบบนั้นแล้วจะให้ฉันทำยังไงเล่า และนี่คือเรื่องราวของพวกเราสองพี่น้อง
決して絆を諦めない。つながる重なる
อุลตร้าแมนรูป
君の笑顔それは希望、君の勇気それは未来、守らなきゃ全部宝物。僕の声と君の声が重なり合えばきっと行ける。乗り越えろどんな戦いだって。何百回何千回何万回固く結んだ手の手絶対離さない。もっと強く羽ばたくための物語。決して絆を諦めない。この瞬間起こった奇跡きっと嘘じゃない。決して明日を諦めない。つながる重なる未来へウルトラマンルー。
ตอนที่ 1ผมเริ่มเป็นอุลตร้าแมนแล้ว
ก็อะไรทำนองนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อ 24 ชั่วโมงที่แล้ว
แต่หนูว่าสีมันฉูดฉาดไปนะ
อ๋อไม่หรอกครับสีชมพูกับสีเหลืองเนี่ยเป็นสีนำเทรนด์ของปีนี้เลยนะครับ
เหรอ
ครับ
งั้นไปลองชุดดูหน่อยแล้วกันนะ
ครับเชิญทางนี้เลยครับ มาเลยครับ เชิญครับ เอ้านั่นพ่อทำอะไรอยู่อะ
ดูนี่สิเนี่ย
อวกาศเหรอ
อวกาศเอาความกว้างใหญ่ไพศาลของอวกาศมาแปลงให้เป็นคำพูดยังไง
ทำของประหลาดขึ้นมาอีกแล้วในโกดังไม่มีที่จะยัดแล้วนะพ่อ
หิวชะมัด พี่คัตสึข้าวเช้าอ่ะ
นี่มันเที่ยงแล้วนะน้อง อ๋อ
อ้าวอิซามิจังสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
อันนั้นต้นคริสต์มาสเหรอ
อ๋อเปล่าครับเป็นของทำวิจัยของน้องผม เฮ้ยอย่าเอาของแปลกๆมาวางในร้านสิ พ่อก็เหมือนกัน
นี่คราวนี้เราต้องขายได้แน่เลย อวกาศเชียวนะ
พ่อช่วยหัดตามเทรนด์ตามกระแสโลกให้ทันหน่อยสินะ
ไม่แน่หรอกพี่คัตสึของที่ไม่ปังเปรี้ยงวันนี้อาจจะไปปังเปรี้ยงวันหน้าแทนก็ได้ ตัวอย่างกาลิเลโอตอนที่บอกดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาลสิ
ฉันไม่ได้พูดถึงเรื่องโอเวอร์ใหญ่โตขนาดนั้น
น่านะไม่ต้องขึงขังขนาดนั้นก็ได้ มีเค้กเหลืออยู่ชิ้นหนึงพอดีแหละเอาไปแบ่งกันคนละครึ่งกันแล้วกันนะอ่ะ
ฮะครับ
ลาภปาก
เออ
อิซามิจังเนี่ยเข้ามหาลัยอยู่คณะโบราณคดีอวกาศใช่ไหมจ๊ะ
โบราณคดีอวกาศคืออะไรเหรอ
วิชาโบราณคดีอวกาศก็คือ รู้จักดาวเทียมสื่อสารใช่ไหมเราใช้นั่นสังเกตการณ์บนพื้นโลก ตรวจดูสภาพแวดล้อมหาโบราณสถานแล้วก็ทำการสำรวจครับ ตอนนี้ผมกำลังวิเคราะห์ค่าสะท้อนคลื่นไวเบส เพื่อสำรวจชั้นหินอายุสักราวๆ 1,300 ปีที่แล้วอยู่
มื้อดึกวางอยู่ตรงนี้นะ
อืม
อย่าหักโหมงานวิจัยมากเกินไปล่ะราตรีสวัสดิ์
ขอบคุณครับ
ยอดเลย ดาวสวยจัง
จริงด้วยนะ รูจิโอโบ อ้าวยิ้ม <laughs> เอ๊ะ ตะกี้อะไรขยับหรือเปล่า
เออไหนไหนไหน
เฮ้ยสัตว์ประหลาด <laughs>
เอาละ
ทีวี 24 น ไอเซนคือผู้กอบกู้โลก
กลับมาแล้วครับ
วันนี้เราจะไปคุยกับประธานบริษัท
โอ้มาแล้วเหรอ
คุณไอเซนมาโคโตะกันนะคะ
ผู้เผยแผ่ความรักและความดี ไอเซนมาโคโตะครับ
ขอถามเลยนะคะท่านประธานไอเซนที่อยู่ตรงนั้นคืออะไรเหรอคะ
เป็นเครื่องเพิ่มพลังกล้ามเนื้อ Bio Powered Foot Gear ครับ ผมวิเคราะห์สัญญาณไฟฟ้าที่มีอยู่ในกล้ามเนื้อของมนุษย์เรา
อ๋อ
จากนั้นก็สร้างระบบ feedback
อ๋อ
ที่เพิ่มพลังใส่เข้าไปแค่นี้ปัญหาเรื่องขึ้นบันไดไม่ไหวก็หมดไป
คุณไอเซนนี่เขาเก่งจริงๆเลยนะเนี่ย
สุดยอดจริงๆเลยนะคะ
งั้นเหรอ
เดี๋ยวเรามาลองถามความเห็นจากผู้ทดลองใช้งานกันดูค่ะ
ก็ใช่นะสิ เพราะมีไอเซนเทค เมืองเราถึงได้เจริญแบบนี้ในตอนนี้ไง แม่ของแกเอง ก็เคยได้คุณไอเซนคนนี้ช่วยเหลือไว้ตั้งเยอะเลย
คุณแม่ ผ่านมา15 ปีแล้วเหรอ
วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดของแม่เขาพอดี ถ้ายังไงกินสุกี้ฉลองกันดีมะ
ก็ดีครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนกันนะ
เอานะสักวันแม่ของแกจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน เหมือนกับเรือที่กลับมาเทียบท่าเรือยังไง
เอาละค่ะท่านประธานคำคมสำหรับวันนี้ก็คือ
เอาละ ทำสุกี้
ดีละ
อ๋อ อ๋อ คำคมสำหรับวันนี้ เจอสะพานหินทุบให้แหลกไปเลย จะทำอะไรหัวใจที่กล้าท้าทายคือสิ่งสำคัญนะครับ
พี่คัตสึ
ทีวี 24 น
ดูนี่สิ
ไอเซนคือผู้กอบกู้โลกยังคงมีต่อนะคะ
ดูแล้วคิดว่าไง
<laughs> ไอ้นี่มันของหลอกลวงทั้งเพภาพซีจีเห็น
งั้น แล้วข้อมูลเนี่ย ต้นกำเนิดของคลื่นไวเบสจู่ๆก็ย้ายจากกลางภูเขามาอยู่นี่ ภูเขาอายากะ จะต้องมีอะไรอยู่แน่ๆ
พวกเขาลูกนั้นตั้งแต่สมัยก่อนมีตำนานเล่าถึงท่านกุจิโอที่สถิตอยู่ที่นั่น ตอนที่พวกแกยังเด็กอยู่พ่อเคยเล่าให้ฟังก่อนนอนบ่อยๆไม่ใช่หรือไงอ่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก็มีดาวอายากะตกมาจากฟากฟ้าและอสุรกายชื่อท่านกุจิโอก็ถือกำเนิดเกิดขึ้นจากดาวดวงนั้น เราผู้คนที่ทำสงครามรบราแข่งแย่งกันถูกท่านกุจิโอจับกินจนหมดสิ้น
ก็แค่นิทานหลอกเด็กเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่นิทานหลอกเด็กซะหน่อยนะ แต่นี่คือข้อเท็จจริงสำคัญทางประวัติศาสตร์ถึงขนาดตั้งเป็นชื่อเมืองเราเลย ดาวอายากะ คนเดี๋ยวนี้มองเป็นแค่ก้อนอุกกาบาตแต่ผมไม่เชื่อว่าเป็นแค่อุกกาบาตธรรมดาแค่สนามแม่เหล็กผิดธรรมชาติก็หาคำอธิบายไม่ได้แล้ว คุณแม่เองก็เคยวิจัยเรื่องนี้เหมือนกันนี่
ภูเขาอายากาเหรอ
ดีละงั้นไปตรวจสอบกันเลยดีกว่าพี่คัตสึ
เอ๊ะ เอาสิลูกเอา มานี่ นี่ เมื่อก่อนคุณแม่ชอบพาพวกเรามาปิกนิกที่นี่บ่อยๆ จำได้หรือเปล่า
สุดยอด
คุณแม่ของพวกผม เป็นนักโบราณคดีอวกาศที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่นของเรา ย้อนกลับไปวันนี้เมื่อ15 ปีก่อนคุณแม่ออกไปซื้อเต้าหู้แถวบ้านจะมาทำสุกี้และไม่ได้กลับมาอีก จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครรู้ว่าคุณแม่อยู่ที่ไหน แต่ว่าจนถึงวันนี้ผมยังจำคุณแม่ได้ไม่ลืมเลย เป็นคนใจดีที่แปลกๆโอ๊ะ
นี่นะ
ทำอะไรของนายเนี่ย
ก็ยุงมันเกาะอยู่ที่หน้านี่นะ ที่สำคัญกว่าพี่คัตสึดูข้อมูลนี่สิ สังเกตตรงค่าพลาสมาไอออนกับคลื่นไวเบสสิ
เออ
เจ๋งเลยใช่ไหม
ฉันไม่เข้าใจเรื่องที่นายพูดนั่นหรอกนะ เอ้าแล้วจะไปไหนน่ะ
ไปทางโน้นมันวัดค่าได้มากกว่าไง <laughs>
ผมน่ะเป็นห่วงจริงๆ อิสมิได้ส่วนความเป็นอัจฉริยะแล้วก็ส่วนเพี้ยนของคุณแม่มาเยอะ ผมหวั่นใจว่าขืนเป็นแบบนี้จะกลายเป็นเรื่องขึ้นมาสักวันหนึ่ง เฮ้ยนี่ป้ายเขาเขียนอยู่ไม่เห็นเหรอว่าตรงนี้ห้ามเข้าน่ะ
อะไร แต่นี่ดูสิดูค่าตัวเลขนี่สิ
เอ๊ะ
โอ้
ท่านกูจิโอเหรอ
ตามมาดูกันพี่คัตสึ
พูดอะไรน่ะรีบหนีแล้ว
โอกาสแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะ เฮ้ย ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ทรงเกียรติผมไม่หนีอย่างเด็ดขาด คิดอีกที หนีดีกว่า เนี่ย แล้ว
เฮ้ยเร็วเข้าสิเดี๋ยวชักช้า
เฮ้ย จักรยานฟรี สำหรับให้เช่ายืมเหรอ แล้วเดี๋ยวสิพี่คัตสึ
เฮ้ย ปั่นหนีคนเดียวเฉยเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนสิอิซามิ
พี่คัตสึ เวลาหนีต้องหนีให้ไวถูกไหมล่ะ
ปัญหามันไม่ใช่เรื่องนั้นสักหน่อย
เฮ้ยน่าแต่พูดมากเดี๋ยวก็โดนตามทันหรอก
ยืด
ว้าโอ๊ย เจ็บชะมัด
อิซามิ ไม่เป็นไรนะ รีบลุกเร็วเร็วเข้า มาอย่างไรเนี่ย เฮ้ยเร็วรีบหนีแล้ว ฉันเตือนแล้วแต่นายก็ไม่ฟังอ่ะ
ไว้ค่อยแท้ทีหลังมันตามมาโน่นแล้ว
และทั้งหมดเนี่ยมันเพราะใครกันเล่า
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
คิดว่าหมูจางคิดว่าหมูจาง คิดว่าหมูจาง
อะไรเหรอพี่คัตสึ
อิสมิไปล่อเจ้านั่นไว้หน่อย
เอ๊ะ
ทางนั้นเดี๋ยวฉันเอง
เอ้ยเดี๋ยวไม่ไหวหรอกหน้าพี่คัตสึ เอ้ย บ้าจริง กูจิโอ อย่ามาทำกลางอาละวาดแถวนี้เซ่เฮ้ยฉันอยู่ทางนี้
คิดว่าหมูจาง
มา เอารีบหนีไปครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ย
ฮะ
เฮ้ย สวยแล้วเรา
อิซามิ
พี่คัตสึ